อภิเดชเส้เจ้า ครับ ต้นนี้ ฉีดมาสองครั้ง เพลี้ย จักจั่น เชื้อราอะไร หายหมดเลยเนี่ยฝังไปสอง
เพี้ยไก่แจ้ ลาก็หาย
เม็ด เรือหาย สมบูรณ์มากกลับมาฟื้นใบหนา นี่ใบหนาแหละ
โอ้เพี้ยหายหมดเลยนะครับเนี่ยไม่เหลือเลย
หายหมดแล้ว ไม่มีเหลือแล้ว
นี่สำรวจดูนะครับไม่มีเหลือเลย
ไม่มีเหลือเลย
โอ้สุดยอดนะครับเดี๋ยวใบก็จะเริ่ม ออกแตกช่อใหม่นี่แตกช่อใหม่แล้วเห็นไหมฮะ
ใช่
แล้วใบเสียก็จะร่วง
แข็งโป้เลยเนี่ย หนาจริงเลย
แตกช่อใหม่แล้ว โอเคครับก็คงจะได้ทานทุเรียนอร่อย ครับมีอะไรจะฝากให้กับเกษตรกรสวนทุเรียนบ้างครับ
เชื่อมั่นใน S Class ของเราดีจริงๆ